เวลา 17:24 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ทรงเปิดสะพานทศมราชัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางพิเศษของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมที่อยู่ในแผนแม่บททางพิเศษพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเป็นโครงการข่ายพิเศษที่เชื่อมโยงการเดินทางแนวรัศมีระหว่างกรุงเทพมหานครกับพื้นที่ทางด้านตะวันตกของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงการเดินทางจากจังหวัดภาคใต้เข้าสู่กรุงเทพมหานครได้อย่างสะดวกรวดเร็วและช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนพระรามที่ 2 ช่วงดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครและทางพิเศษเฉลิมมหานครช่วงบางโคล่ดาวคะนองตลอดจนจะเป็นเส้นทางเลือกของการเดินทางและการขนส่งสินค้าในภาวะไม่ปกติเช่นการเกิดอุทกภัย สะพานทศมราชันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาคู่ขนานกับสะพานพระราม 9 เป็นสะพานที่มีความกว้างที่สุดในประเทศไทยมีระยะทางรวม 2 กิโลเมตรโดยฝั่งธนบุรีจะเริ่มต้นที่เชิงลาดสะพานพระราม 9 แขวงราชบูรณะเขตราชบูรณะ ส่วนฝั่งพระนครจะเริ่มต้นที่ทางแยกต่างระดับบางโคล่แขวงบางโพงพางจะเขตยานนาวา มีรูปแบบโครงสร้างเป็นสะพานขึงขนาด 4 ช่องจราจรต่อทิศทาง โดยมีช่องทางสำหรับรถบรรทุกจำนวน 1 ช่องจราจรต่อทิศทาง ความยาวสะพานรวม 781.20 เมตร ความยาวช่วงกลางที่วัดจากศูนย์กลางเสาสูงฝั่งกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีความยาว 450 เมตร โครงสร้างสะพานส่วนต่อเชื่อมมีรูปแบบเป็นคานคอนกรีตอัดแรงรูปกล่องสำหรับสะพานขึงรูปแบบโครงสร้างพื้นสะพานเป็นแบบโครงสร้างคอนกรีตประกอบเข้าโครงสร้างเหล็กที่ง่ายต่อการบำรุงรักษามีรูปแบบการจัดวางเคเบิลเป็นระบบเคเบิล2ระนาบรูปแบบเสาสูงเป็นแบบสะพานคู่ที่มีคานยึดระหว่างเสาสะพานคู่เพื่อให้เสาสะพานมีเสถียรภาพใต้สภาพการใช้งานและการรับแรงลมที่ดีที่สุด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อสะพานทศมราชันอันหมายถึงพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 10และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ประดิษฐานณบนคานยอดเสาสะพานทศมราชัน ส่วนแนวคิดในการออกแบบงานสถาปัตยกรรมของสะพานทศมราชันได้รวบรวมข้อมูลจากพระราชประวัติคติความเชื่อขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีมาออกแบบเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบด้วยยอดของเสาสะพานหมายถึงฝ่าพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สื่อถึงการโอบอุ้มปกป้องพสกนิกร สายเคเบิลเป็นสีเหลืองสื่อถึงวันพระบรมราชสมภพคือวันจันทร์โคนเสาสะพานสี่ต้นมีประติมากรรมรูปพญานาคสีเหลืองทองแทนปีมะโรงปีพระบรมราชสมภพ รั้วสะพานกันกระโดดเป็นลายดอกรวงผึ้งสีทองต้นไม้ประจำพระองค์และราวกันตกริมด้านนอกสุดของสะพานออกแบบให้ดูโปร่งโดยใช้วัสดุสแตนเลส จากนั้นเวลา 18:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทยนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาหลักสูตรและการสอนพร้อมครุยวิทยาฐานะเข็มวิทยาฐานะและสูจิบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมชนกนาถพระราชทานพระราชทรัพย์ให้กระทรวงศึกษาธิการก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในภูมิภาคต่างๆและพระราชทานวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยทรงจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงสนับสนุนโครงการด้านการศึกษาและสวัสดิการสังคมเกือบ 400 โครงการทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งคลินิกการเกษตรเกษตรวิทยาเพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีการเกษตรและสร้างหลักสูตรการวิจัยการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่เพื่อให้ประชาชนนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ของตน เวลา 18:38 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแพทย์สมยศดีรัศมีประธานมูลนิธิกาญจนบารมีนำคณะกรรมการและที่ปรึกษาของมูลนิธิและผู้สนับสนุนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถตรวจคัดกรองมะเร็งนรีเวชพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยสำหรับตรวจภายในสตรีด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงจำนวน 3 คันพระราชทานแก่มูลนิธิกาญจนบารมีเพื่อใช้ตรวจค้นหามะเร็งนรีเวชในระยะเริ่มแรกในคราวเดียวกับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้สนับสนุนการดำเนินโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่เกียรติคุณด้วย รถคัดกรองมะเร็งนารีเวชสามารถจะตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกรังไข่และมะเร็งมดลูกได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเพื่อมีโอกาสรักษาหายขาด รถแต่ละคันประกอบด้วยห้องตรวจ2ห้องห้องลงทะเบียน1ห้องมีบุคลากรทางการแพทย์และเครื่องมือที่ทันสมัยเช่นเครื่องส่องปากมดลูกหรือเครื่องคอลโปสโคปสามารถขยายให้เห็นเนื้อเยื่อที่ผิดปกติบนปากมดลูกได้อย่างชัดเจนเครื่องตัดชิ้นเนื้อที่ผิดปกติบนปากมดลูกได้แก่คีมคีบเนื้อ Punch Biopsy และเครื่องตัดชิ้นขดลวดที่มีความถี่สูงสามารถตัดชิ้นเนื้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นสามารถห้ามเลือดหรือหยุดเลือดได้ด้วยเครื่องจี้หยุดเลือด นอกจากนี้ยังมีเครื่องอัลตราซาวด์ขนาดใหญ่สามารถที่จะตรวจหาก้อนที่รังไข่มดลูกได้สะดวกและแม่นยำอีกด้วย